ถ่ายอีกจะได้มากกับบ่เปลี่ยนช่องห้านี่ จะเป็นตาสร้างคักซะ เฮ้ย เงือดไหลเท้าเธอเธอซาซาเรือเรือตาตาโป้จักจะมันนี่มันเป็นวัดศีลวันพระบัก
ตัวมันก็เสียมัน
จำศีลจำทานอยู่เปีย
อีนุนี่โตดีอีกูอีเจียหยุ่มนี่โตดี
เจ้านี่ เฮ้ยแต่อีหยัง
กูสิเว้าสู่ฟัง
หอบหยังมันน่ะ
เมาเด้อ
หอบหยัง เฮ้ย ทาใหญ่เด้อเว้าน้ำกับเว้าน้ำเด้อ ถุงหยังนั่น
เอาแล้ว
ถุงหยัง
เอาแล้ว
ได้
คือบ่เว้าน้ำข่อย
มานับกัน
สา มึงเคยเห็นบอ
เออ
เคยเห็นหยัง
กัน
ที่บอกไปอีฮา
เว้าเพื่อนกูเงียบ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 บ่มึนหูมึนตา เว้าเพื่อนกูได้โอกาสเนาะกูบ่ได้ยินเนาะว่าหันเนาะ
บ่ได้บอกเพื่อนนี่แหละเขาบอกเรื่องจริง
คักอยู่ดอก